เจ้าแบงค์ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา นัดนี้ผมให้ MVP นะครับ ต้องบอกว่าเจ้าแบงค์เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นสำคัญของทีมชาติไทยชุดศึกชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้นะครับ ในเกมกับมาเลเซียเนี่ยเห็นได้ชัดว่าเจ้าแบงค์มีความขยัน มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท ไล่บอลทุกจังหวะ และประตูที่เราได้เนี่ยก็มาจากความขยันของเจ้าแบงค์นะ ทำให้ประตูมาเลเตะอัดเขาแล้วเขาก็แอสซิสต์ให้กับแพทริก กุสตาฟสันนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าแบงค์วิ่งตลอดทั้งเกมช่วยทั้งเกมรุกเกมรับ และต้องบอกว่านัดนี้โคตรขยันเลย คือเกมรุกก็ขึ้นสุด เกมรับก็ลงมาสุด คือนี่แหละเห็นได้ชัดว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจของเด็กหนุ่มที่เป็นอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์ไปเล่นต่างประเทศอย่าง OH ลูเวนในลีกเบลเยียม ความแตกต่างมันเห็นชัดครับ คือต้องบอกว่าเริ่มมีความนิ่งมากขึ้น มีความที่ work hard มากขึ้นสำหรับเจ้าแบงค์นะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอดีตเด็กหนุ่มที่เขาให้ความสำคัญในเรื่องของการกิน การพักผ่อนอยู่ตลอดเวลา คือแบงค์เป็นคนที่มีระเบียบวินัย พัฒนาตัวเองจากร่างกายผอมๆ จนตอนนี้มีกล้าม มีมวลกล้ามเนื้อที่ดี มีความฟิตที่ดีนะครับ ก็ต้องชื่นชมว่านี่แหละมันเห็นได้ชัดว่าทัศนคติของเจ้าแบงค์มันส่งผลว่าเฮ้ยแม้ว่าเขาจะดังเร็ว แต่เขาก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ควบคุมการใช้ชีวิตในฟุตบอลอาชีพได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็วันนี้เขาพิสูจน์เห็นแล้วครับว่าทุกเกมเขามุ่งมั่นตั้งใจเพื่อทีมชาติไทยอย่างแท้จริงครับนัดนี้เนี่ยแอดท็อปให้เลยเจ้าแบงค์เป็น MVP ในเกมนี้ครับผม